สวัสดีครับ มาฝอยดวงเม้าดาวกับหมอบูมชอบดูดวงกับคนวันอังคารประจำสัปดาห์ วันที่ 18 พฤศจิกาถึงวันที่ 24 พฤศจิกา 2567 กันครับ ดวงประจำสัปดาห์ของคนวันอังคาร สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงหมอบูมขออนุญาตเปิดไพ่ให้คนวันอังคาร โอเค เราเปิดทั้งหมด 13 ใบชุดใหญ่เลยนะฮะ จะได้ดูกันแบบละเอียดละเอียด ในสัปดาห์นี้ครับ คนวันอังคารครับ เขาบอกว่าระมัดระวังเพศหญิงจะสร้างปัญหาให้นะครับนะอย่างแรกเลยถ้าใครทำงานที่มีกลุ่มผู้หญิงเยอะนะฮะมาระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะขัดแย้งกันนะครับ ในส่วนของดวงงานนะฮะเขาบอกว่าคนวันอังคารครับช่วงนี้งานเหนื่อยงานเยอะจังเลยฮะระวังพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือระวังสุขภาพที่เกิดจากการทำงานมากจนเกินไป อย่างเช่นบางคนทำงานออฟฟิศระมัดระวังในเรื่องของการนั่งนานจนอาจจะเกิดเป็นในเรื่องของริดสีดวงได้นะครับหรือปวดบ่าปวดไหล่ได้ อันนี้คนวันอังคารต้องระมัดระวังนะครับคนวันอังคารหลายๆคนครับในช่วงสัปดาห์นี้คุณจะมีความคิดในเรื่องของการอยากจะกลับไปบ้านเกิดนะครับอาจจะเป็นช่วงของลอยกระทงก็ได้ กลับไปลอยกระทงที่บ้านนะครับ คุณจะได้ข่าวเกี่ยวกับคนที่บ้านนะมีการติดต่อมีการโทรหานะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นบุคคลที่เป็นผู้ชายจะนำเรื่องนำปัญหามาปรึกษานะครับ ในส่วนของดวงเงินนะฮะดวงเงินของคนวันอังคารช่วงนี้ไม่ค่อยขึ้นมาในพื้นดวงสักเท่าไหร่ จะขึ้นว่างานเยอะ แต่ดวงเงินไม่ค่อยขึ้นนั่นแปลว่าเงินต้องระมัดระวังการใช้จ่ายนะครับ ดวงเงินไม่ค่อยขึ้นนะฮะเงินไม่ค่อยเข้า ถ้าใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจ การค้าการขายต้องหาทางกระตุ้นยอดขายนิดนึงครับ ช่วงนี้เป็นช่วง drop ช่วงขาลงนะครับที่อาจจะขายสินค้าได้ช้านะครับ ระมัดระวังการสั่งสินค้านะครับไม่ว่าจะจากต่างประเทศนะครับหรือจากซาปัวยี่ปัวก็ตาม ระวังของมาแล้วไม่ตรงปก ระวังของมาแล้วเกิดการเสียหายได้สำหรับใครที่ทำธุรกิจนะครับ ในเรื่องราวของความรักในคนวันอังคารครับสำหรับคนที่โสดเขาบอกว่ามีเกณฑ์คนเก่าๆจะกลับมาคุยทำให้คุณลังเลนะแต่คนที่มีแฟนแล้วนะครับคนที่มีแฟนแล้วให้ระมัดระวังปัญหาทางด้านครอบครัวของแฟนของคนรักนะครับ เอาง่ายๆว่าบางท่านอาจจะเจอปัญหาเขาเรียกว่าแม่ผัวลูกสะใภ้ได้นะช่วงนี้คนอังคารต้องใจเย็นอย่าพร้อมบวกเด็ดขาดในช่วงนี้ยุบหนอพองหนอเอาไว้นะ สำหรับดวงโชคลาภครับได้ไพ่เดือดซันด้วยสำหรับคนวันอังคารนะครับมีโชคลาภนะฮะแต่เป็นโชคที่ไม่ใช่เป็นรัฐบาลนะฮะเป็นใต้ๆนะครับเขาบอกว่าสื่อนำโชคของคนวันอังคารช่วงนี้นะครับจะมาจากรถนะครับรถที่คุณใช้นะครับลอง ตัดเลขลองผสมเลขดูสำหรับรถที่เราใช้เป็นประจำนะครับรถให้โชคนะครับ ในเรื่องของสุขภาพครับนะนอกจากในเรื่องของเขาเรียกว่าพฤติกรรมการทำงานแบบเดิมๆซ้ำๆส่งผลต่อสุขภาพแล้ววันอังคารช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของภูมิแพ้ผื่นคันนะครับปวดท้องนะฮะเกี่ยวกับกระเพาะอาหารใครที่ทำงานแล้วไม่ยอมทานข้าวให้ตรงเวลาช่วงนี้กระเพาะอาหารจะมีปัญหานะให้ระวังสุขภาพกันด้วยหมอบูมเป็นห่วงนะครับ ในเรื่องของงานเงินความรักสุขภาพโชคลาภครบเรียบร้อยแล้วสำหรับวันอังคารนะครับเดี๋ยวถ้าหากว่าใครมี แฟนเกิดวันพุธมีพี่มีน้องเกิดวันพุธเดี๋ยวรอดูคลิปถัดไปนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Thefoii Memory และเพจ Facebook หมอบูมชอบดูดวงไลฟ์สด TikTok ทุกวันเวลา 3 ทุ่มตรงที่ TikTok ช่องพี่บูมชอบดูดวงพบกันได้ทุกวันนะครับ